สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการยั่วน้ำลายกันอีกเช่นเคยนะคะ ดึกๆแบบนี้กับสายข่าวและสายหวานที่จะพาคุณผู้ชมไปทานของอร่อยๆกันในยามค่ำคืน และวันนี้เราจะไปยั่วน้ำลายกันที่ไหนนั้นไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
โอ้โหเดินมาไกลมากเลยเดียว ย่า ย่า แน่นอนฮะคุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมไม่ต้องบอกชื่อร้านก็น่าจะพอรู้ๆนะฮะว่าต้องเกี่ยวข้องกับพี่บ๊วยพี่บ๊วยเชษฐวุฒิครับด้านหลังฮะโฉมใหม่ไก่ทอดพี่บ๊วยอร่อยโหดโหดขนาดไหนโอ้โหแค่ฟังชื่อก็สยองแล้วนะฮะอยู่ตรงบริเวณเกษตรนวมินทร์นะฮะแต่ผมเนี่ยโทรหาพี่บ๊วยพี่บ๊วยบอกว่าไม่ไกลหรอกน้องต้นจากเลียบทางด่วนรามอินทราใกล้ๆก็เดินมาสิฮะโอ้โห ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยฮะไกลเหมือนกันครับแต่ว่าที่นี่ฮะนอกจากเมนูไก่ทอดที่เรียกว่าอร่อยโหดแล้วนะฮะยังมีเมนูต่างๆที่แตกแขนงจากไก่ทอดเอาละสิเอาละสิอ่ะจะอร่อยขนาดไหนฮะยั่วน้ำลายจัดให้นะครับตามก็ดูข้างในเลยครับอร่อยโหดอะไรครับครับผม
ถ้าไม่ได้ซื้อซื้อมาครับมาซื้อมาครับ
มามามาขอกินฟรี
ถ้าไม่ได้ซื้อก็ไปข้างหน้าเลยครับคุณพูดอะไรเนี่ยลูกค้าผมหายหมดเลย
ครับผม คือเดินเพิ่งเดินมาเหนื่อย
ขวางทางลูกค้า
ชวนลูกค้าวันนี้มาถึงร้านไก่ทอดพี่บ๊วยแล้ว
จะมาถ่ายรายการไก่ทอดพี่บ๊วยเพื่อโปรโมทให้คนมากิน
ไก่ทอดพี่บ๊วย เพื่อนหมดคนมากิน
เอามาสิคุณมามาเลย
มาแล้วเจ้าของร้านอร่อยโหด เข้ามาแล้วสวัสดีครับพี่บ๊ว
สวัสดีครับคุณต้นซ่าสวัสดีครับ
ยกราบสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณต้นซ่าสวัสดีครับนี่ต้นซ่า
ครับ
นี่เครื่องดื่มบ๊วยซ่า
บ๊วยซ่า
เชิญครับ
โอ้โห
ดูดดื่มให้เต็มที่
ขออนุญาตนะครับพี่
นำบ๊วยใส่โซดา สดชื่นต้นซ่าก็ต้องเจอบ๊วยซ่า
อืม ร้อนๆนี่หายนะพี่บ๊วยนี่อยู่ร้านทุกวันไหมครับพี่
ได้ ก็อยู่ร้านตลอดนะช่วงนี้คืออย่างที่บอกว่าการทำธุรกิจที่เราเชี่ยวชาญอยู่แล้วทำร้านเนี้ยทำร้านไก่ทอดธุรกิจไก่ทอดมาสี่ปีละปีนี้เริ่มต้นปีที่ห้าเราพัฒนาแบรนด์เองมาเดือนที่สามครับเป็นไก่ทอดพี่บ๊วยครับ
ครับ ไก่ทอดพี่เอาสูตรมาจากไหนหรือโทษนะพี่ นึกจะใส่อะไรก็ใส่ลงไปสูตรพี่บ๊วยก็สูตรผม
การทำแบบนี้นะครับคือเรามามีคิดมี
ครับ
อาร์ แอนด์ ดี Research and Development นะครับเราได้
โอ้โห
สูตรไก่ทอดเรียกได้ว่าสูตรไก่ทอดจากผู้มีอุปการะคุณ
ครับ
เรียกได้ว่าก็คือพี่เอกชัยศรีวิชัยขอบคุณด้วยนะครับ
อ๋อครับผม
พี่เอกชัย เห็นรักผมเป็นน้องรักพี่เป็นน้องก็เลยว่าอ้าวงั้นบ๊วยจะทำธุรกิจเอาสูตรไก่พี่ แล้วก็เอาไปทำเลยจะไปต่อยอดยังไงก็ได้หลังจากนั้นเราก็เลยมาพัฒนาเป็นเอกลักษณ์ของเราเองเมนูไก่ทอด original รสต้นตำรับกินอะไรข้าวเหนียว อ่าหอมเจียวไก่ทอดหอมเจียวของเราเด็ดมากครับหลังจากนั้นเสร็จก็จะมีกินกับวัฒนธรรมภาคใต้เป็นขนมจีนน้ำยาแกงใต้เราเลยว่าชื่อขนมจีนบ้าพลังและมีเมนู
ครับ
signature ที่อยากนำเสนอก็คือไก่ทอดซอสแจ่ว
ไก่ทอดซอสแจ่ว โอ้โห
มีที่เดียวในโลกพลาดไม่ได้เลย
คนดูรายการเราอยากให้พี่บ๊วยเนี่ยชวนมาสักหน่อยนึง
ตมหนึ่งสามเก้าครับไก่ทอดพี่บ๊วยนะครับเป็นสัญลักษณ์ชัดเจนสีเหลืองที่ผมเป็นอย่างนี้นะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เปิดทุกวันเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นครับผม
ครับ โอ้มาอิ่มอร่อยกันเลย
มาได้เลยครับ
อ่ะฝากไว้นะฮะเดี๋ยวผมจะไปชิมนะฮะว่าจะอร่อยหรือเปล่าขอบคุณพี่บ๊วยครับขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับผม
ขึ้นชื่อว่าร้านไก่ทอดที่ไหนๆก็หาทานได้ แต่จะให้ดีให้เด็ดต้องร้านนี้เลยจ้ากับไก่ทอดพี่บ๊วย ที่ต้องบอกเลยว่ากรอบนอกนุ่มในรสชาติเข้มข้นเข้าไปถึงเนื้อใน ทอดด้วยไฟแรงกำลังดีเสิร์ฟคู่กับหอมเจียวกับกรอบหืมได้ข้าวเหนียวร้อนๆสักห่อรับรองฟินเฟอร์ แต่นอกจากไก่ทอดแล้วทางร้านยังมีไก่ทอดสูตรพิเศษ คือไก่ทอดซอสแจ่ว รวมไปถึงส้มตำยอดมะพร้าวกุ้งสดรสแซ่บและอีกเมนูหนึ่งขนมจีนบ้าพลัง เป็นน้ำยาใต้ที่รสชาติเข้มข้น และเมนูที่กล่าวมานี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากลิ้มรสความอร่อยอย่าพลาดกับร้านนี้เลยจ้า ไก่ทอดพี่บ๊วย
เอาละครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้ครับเมนูก็มาอยู่ที่หน้าของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ signature ก็จะเป็นไก่ทอดนี่แหละฮะดูหอมเจียวสิครับโอ้โหให้อย่างจุใจแบบไม่อั้นเลยนะครับแล้วนี่ฮะเป็นไก่ทอดอ่าแล้วก็ซอสแจ่วมีพริกนะฮะมีมะนาวอันนี้เป็นตำยอดมะพร้าวครับคุณผู้ชมครับนี่ยอดมะพร้าวนะฮะอันนี้นี่ไงข้าวหมกไก่สีเหมือนที่อื่นเลยนะอ่ามีมีสูตรพิเศษนะครับแล้วก็มีขนมจีนด้วยเหมาะกันมาทานเป็นครอบครัวมากๆครับเพราะฉะนั้นฮะอ้าวรอช้าทำไมล่ะครับลุยสิครับนี่ แจ่วเลยไก่ทอดซอสแจ่ว เอามันใหญ่นะมันใหญ่นะผมว่าสองชิ้นนี้ก็กินได้ สามสี่ คนแล้วนะเนี่ยฮะ นี่ฮะ นี่บีบมะนาวสักหน่อยครับคุณผู้ชมครับ บีบมะนาวสักนิดนึง ปั๊บลงไปแล้วก็นี่เป็นซอสแจ่วครับ ซอสแจ่วลงมาไก่ทอดซอสแจ่ว อันนี้บ้างครับ หอมเจียวเยอะมาก ตัวนี้นะน่าจะเป็นของพี่เอกชัยศรีวิชัยฮะ ผมขออนุญาตครับเอาอันนี้แล้วกันฮะ คุณผู้ชมดูครับ แล้วไก่ที่พี่บ๊วยนะฮะ คัดมาคุณดูความหนาครับนี่ นี่โอ้โห สุดยอด ไก่ทอดประสบการณ์ไก่ทอดเนี่ยกว่าสี่ปีนะครับ ตอนนี้มีสูตรของตัวเองครับ อันนี้ผมลองแบบ original แบบใส่หอมเจียวเยอะๆนะแต่ว่า ไม่ต้องใช้น้ำจิ้มอะไรเลย ลองดูว่าถ้าไก่กับหอมเจียว อ่ะมันจะเข้ากันไหม นี่ครับลองชิมไก่มาแล้วฮะอร่อยจริงๆครับสมคำล่ำลืออันนี้นี่เป็นยอดมะพร้าวแล้วเป็นกุ้งสดครับนี่คุณดูกุ้งดิฮะกุ้งตัวใสๆเลยนะครับนี่ฮะ แม่ลวกแบบแบบไม่ต้องสุกเกินไปสีอย่างเงี้ยกำลังหวาน กำลังหวานแล้วก็เป็นยอดมะพร้าวยอดมะพร้าวเอาน้ำข้างล่างมาด้วย แล้วก็มีกุ้งฮะโอ้โหนี่ครับ ตำยอดมะพร้าวกุ้งสดครับผม โอ้โหสุดยอดเลยครับอ่ะใครดูรายการเราเสร็จนะฮะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็แล้วกันเนาะตื่นขึ้นมานะฮะก็เปิดตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะฮะอร่อยโหดเลยครับร้านไก่ทอดพี่บ๊วยครับนี่ นี่นี่ชอบมากตูดไก่ จิ้มแจ่วปึ๊บนี่อร่อยโหดโหดมากกินตูด
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี